ครับสวัสดีครับ มาพบเจอกันในช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ โมเดลกระดาษนะครับ คิดถึงกันหรือเปล่าครับ FC ครับ หายไปนานเลยครับ ช่างติ๊กกลับมาแล้วนะครับทุกคน ห่างหายกันร่วมเกือบปีเลยครับ ยังจำช่างติ๊กกันได้ไหมเนาะ สำหรับผมก็คิดถึง FC เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับ พอดีงานประจำที่ทำอยู่ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำโมเดลสักเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านมาดูนะครับ พา FC ทุกคนมาดู รถดำนะครับคันเก่าคันแก่ของช่างติ๊กเลยนะครับคันนี้เป็น เดก้านะครับไม่รู้ว่ามีคนจำได้ไหมนะครับคันนี้ เป็นเดก้านะครับคันนี้ ก็ตอบให้เลยแล้วกันครับเป็นเดก้าคันเขียวนะครับเป็นเจ้าเขียวในตำนานนะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้ มาเปลี่ยนสีใหม่ครับจับมาใส่ล้อนะครับใส่ล้อใหญ่กว่าเดิมนะครับเป็นล้อโตนะครับ มาแต่งในทรงใหม่ครับลองดูทรงนี้นะครับ ส่วนกระบะก็เป็นลายเดิมนะครับแต่ฝาท้ายนะครับ จะเป็นฝาท้ายที่เอาของวิกเตอร์มาใส่นะครับอันนี้ ก็จะทยอยเอามาบิ้วนะครับหลายๆคันก็จะเอามาบิ้วเรื่อยๆนะครับให้มันสวยทุกคันนะครับตอนนี้ สภาพรถ ดูไม่ได้แล้วครับคันที่เหลือ มัน จอดนานครับเก่าฝุ่นเกาะเกลอะเลยครับเดี๋ยว มีเวลาก็จะมาทำใหม่ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาดูคันนี้ก่อนนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของเขากันครับจง ที่เป็นหลังจงอางนะครับนี่ครับโดเรมอนนะครับ จะพิเศษตรงนี้นะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้ากันครับเดี๋ยวให้ดูข้างๆก่อน ข้างๆก็จะเป็นถังน้ำมันเลสเหมือนเดิมนะครับที่เก็บอุปกรณ์อะไร ที่เก็บพวก เครื่องมือนะครับเป็นเลสเหมือนเดิมครับชุดเดิมหมดเลยครับ ฝาโครงฝาข้างชุดเดิมนะครับ พวกลาย ปังตอพวก นะครับ ผมใช้เป็นชุดเดิมหมดนะครับแต่ว่าแคปเลสไม่ได้ใส่นะครับเอาออกไปแล้วนะครับ เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้า มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเข้มนะครับแต่ว่าตัวจริงเข้มมากเลยนะครับ ดู นะครับดูฝั่งซ้ายแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูฝั่งขวานะครับ หล่อนะครับผมว่าทรงนี้นะครับ ไม่รกนะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ลูกเดิมนะครับ ทิฟฟี่ลูกเดิม แต่ยัดล้อใหญ่ก็เดิมนะครับล้อเป็นถ้าเป็นรถก็น่าจะเป็นยางเก้าครับ แต่ผมว่าก็ดูพอดีนะครับ ดูเป็น มองไปก็ กึ่งยาง เก้ายางแปดนี่นะครับ ก็ สวยไปอีกแบบนึงนะครับยางใหญ่ นี่ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันครับว่าหล่อแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ กระจกเป็นกระจกเดิมๆเลยนะครับ กระจกทำแบบ เลียนแบบ รถเดิมๆนะครับนี่ฮะ หล่อไหมครับทุกคน นี่นะครับ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์กันได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าหล่อหรือเปล่าครับคันนี้ครับ นี่ครับช่างติ๊กช่างใช้เวลา modify ไปอาทิตย์หนึ่งนะครับคันนี้ ทำไปเรื่อยครับทำไป ค่อยๆทำไปคนเดียวนะครับนี่ฮะ สวยหรือเปล่าเนาะครับหล่อหรือเปล่า ถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์กันมานะครับหล่อไหมครับ นี่ครับล้อเขาจะล้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่ล้อใหญ่กว่าเดิมนะครับ เป็นล้อของ ลูกพ่วงนะครับเอาของลูกพ่วงมายืมของลูกพ่วงของ คันเจ้าคันแดงนะครับพระเอกบางสีครับมาใช้ก่อนนะครับคันนี้ เดี๋ยวคันที่เหลือก็จะทยอยทำแล้วก็ทยอยถ่ายให้ FC ดูกันนะครับ ที่มีเวลาโอเลสสะท้อนนะครับดูครับ นี่ฮะสะท้อนใสนะครับกระเช้า ก็ประมาณนี้ครับ ก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมมาทุกอย่างครับ กระบะ นี่ครับอะไรก็ยังเหมือนเดิมครับ เป็น ช่วงข้างในก็เป็นสีเขียวยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับนี่ ใต้ท้องกระบะนะครับนี่เป็นสีเขียว ส่วนยกดำก็ยังไม่ได้ใส่ยางยืดนะครับ เนี่ย ฮะ รอไม่รอยังไงก็ติชมกันได้นะครับ เนี่ยติกเอาให้ดูกัน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปว่าผมจะทำคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ